สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาสับไพ่กันก่อนนะคะ ขออนุญาตคุณลุงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ แม่หมอขอเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่เป็นเจ้าของพลังงานที่เข้ามาในวันนี้นะคะ โอเค ใครกำลังจะเข้ามา <laughs> ดูตื่นเต้นเลยนะ พอเปิดหน้าไพ่ออกมาเป็น6ถ้วยเนี่ย นะคะ ความรู้สึกของแม่หมอนี่คือ ทะลุจอเลย <laughs> คือแบบใครจะเข้ามาอะไรอย่างนี้เลยนะ ความรู้สึกอะ แบบมีความรู้สึกแบบในเจ้าของพลังงานวันนี้เนาะว่าจะมีคน เข้ามามอบ อะไรให้กับคุณน่ะ มันเป็นโอกาสเนาะ ความรู้สึกแม่หมอนะ มันเป็นโอกาสมันเป็นสิ่งดีๆอ่ะที่เขาจะนำมามอบให้คุณน่ะนะคะ แต่นอกจากโอกาสเนี่ยก็ยังเป็นเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่า ลักษณะนะคะว่ารู้สึกว่าเขาจะแบบ เป็นคนที่ดูเป็นคนใจดีแล้วก็ดูมี power ในตัวเองอะความรู้สึกของแม่หมอนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบให้โอกาสแล้วก็ช่วยเหลือ คนนะคะให้ได้รับโอกาสดีๆ นะ แล้วก็สิ่งนี้มันเหมือนมันจะต่อยอดให้คุณในอนาคตด้วยนะในโอกาสที่คุณได้รับเนี่ยนะคะ ให้คุณได้ไปทำในสิ่งที่คุณรัก หรือว่ามันจะต่อยอดให้คุณไปเจอกับ คนที่คุณจะทำงานร่วมกันในอนาคตนะเหมือนมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันอะแม่หมอมีความรู้สึก จากหน้าไพ่อะนะคะเป็นแบบนั้น มีแต่เหรียญนะ โอกาสมาให้6เหรียญ3เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่ดีได้ยังไง <laughs> มันดีมาก นะคะ ในความรู้สึกของแม่หมอนี่คือแบบ มันเหมือนในช่วงแบบช่วงใกล้ๆจะสิ้นปี มันก็เหมือนว่า ทุกคนเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้รับความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอยังแบบรู้สึกโอเค เนาะ ได้ที่คุณได้ไพ่แบบได้ไพ่ดีมากๆเลย แล้วก็ไพ่แบบใบต่อๆไปนะ ไพ่ใต้สำรับอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณเหมือนกำลังจะได้ปลดพันธนาการตัวเองอะหลังจาก ที่คุณได้โอกาสเนี้ย เหมือนโอกาสเนี้ยนะคะ มันทำให้คุณเหมือนได้ปลดล็อกอะ ปลดพันธนาการตัวเองอะ ใน8ดาบอันเนี้ย คุณจะได้โอกาสที่จะมาให้อย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะนำมาให้คุณน่ะนะคะ ทั้งหมดที่แม่หมอได้พูดไปอ่ะ มันเหมือนจะช่วยคุณปลดล็อกปลดพันธนาการตัวเองด้วยอ่ะ ไม่ต้องอยู่ในจุดนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะ เราจะออกจากจุดนี้ไปแล้ว นะคะ ด้วยโอกาสที่มีมา ให้อย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าในหน้าไพ่นี่คือ แบบมันสื่อค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนเนาะ ในความหมายอ่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่ เห็นได้ชัดเนาะว่าก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างเจออะไรมาหนักเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อคุณมีไพ่3ใบเนี่ย ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะ มันเหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย เหมือนมาปลดล็อกปลดพันธนาการให้คุณเลยอะ ไม่ต้องอยู่ในจุดนี้ต่อไปแล้วอะ ในสิ่งที่ แม่หมอรู้สึกนะ แล้วคุณดูใบต่อไป โอ้โห เจอมาเยอะ เจอมาหนัก <laughs> นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่หมอจะหยิบนี่ให้นะคะ เป็น King of Swords เนอะ คุณพยายามแบบยืนหยัดเนาะแม่ใน King of Swords ใบนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณก็เก่งนะ ที่คุณพยายามยืนหยัดมาจนแบบ ทุกวิถีทางที่คุณสามารถทำได้อะจริงๆคุณก็เป็นคนที่ฉลาดเก่งมีสติปัญญานะ แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างอะเนาะบางทีอะ บททดสอบมันเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องการที่เราคุณเป็น King of Swords ใบเนี้ยนะคะ มันก็ แม่หมอมีความรู้สึกว่า มันก็ทำให้คุณอะสามารถที่จะก้าวผ่านข้ามบททดสอบหลายๆอย่างเนาะด้วยสติปัญญาของคุณ ด้วยความ เข้มแข็งเด็ดขาดนะคะ ทำให้คุณก้าวผ่านข้ามมาได้อะ โหซึ่งแบบในความรู้สึกของแม่หมอนะ มันไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายเพราะคุณค่อนข้างที่จะเจอมาเยอะเจอมาหนักเหมือนกัน มันอันเนี้ยมันก็เหมือนสิ่ง ตอบแทนในสิ่งที่คุณได้ทำงานหนักมาเนาะ จริงๆนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วก็ รู้สึก ดีใจด้วยว่าเฮ้ยมันใน การตอบแทนในสิ่งที่ เราสู้ ทนฟันฝ่าพยายามมาตลอดเนี่ยนะคะมันเห็นผลน่ะ นะคะ ในการที่คุณเป็น King of Swords มาตลอดเนี่ยเนาะ มันเหมือนว่าชีวิตจะยืนอยู่ในจุดที่มันมืดมน มันไม่แม่หมอในความรู้สึกของแม่หมอไอ้8ดาบอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะผ่านกาลเวลามานาน ไม่เบาเหมือนกันนะ ใน King of Swords ของคุณอะ ขอโทษค่ะใน8ดาบของคุณอะ แล้วคุณต้องใช้ความแข็งแกร่งในตัวคุณอะ ที่เหมือนไพ่King of Swords ใบเนี้ย ซึ่งแบบโอ้โหประสบการณ์โชคโชนมาก ความรู้สึกของแม่หมอนะ มันเป็นเหมือนของขวัญเหมือนกันเลยนะ กับโอกาสที่จะนำมาให้คุณที่จะมีคนมาหยิบยื่นให้เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณได้ชีวิตได้ขยับขยาย ออกไปนะคะได้ เจอคนนะคะได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบร่วมกับ คนที่ ทำร่วมกันแล้วมันทำให้สามารถขับเคลื่อน สิ่งดีๆไปด้วยกันน่ะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ได้ อาจจะได้ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆกับครูบาอาจารย์เนาะ ที่คุณจะต้องไปเจอแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากเขาเนาะ ในไพ่สามเหรียญที่แม่หมอรู้สึกเนี่ยนะคะ แต่โอกาสที่เขาจะให้มาให้คุณเนี่ยนะ มันก็เด่นชัดมากว่า นอกจากถ้าจะเป็นเรื่องงานด้วยนะ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องให้คุณแน่นอนคือเรื่องเงินมีแน่นอนโอกาสอันเนี้ย6เหรียญ3เหรียญอย่างเงี้ยมานะคะ บอกก่อนว่ามีโอกาสจะเข้ามานะ แล้วก็เป็นไพ่เหรียญติดมาเลยนะคะเป็นไพ่6เหรียญด้วยนะคะคน ที่มีความเมตตานะคะ ชอบสร้างโอกาสให้กับคนอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะให้เป็นทุนทรัพย์ ให้เป็นองค์ความรู้นะคะ ได้ไปต่อยอดนะคะเป็นมาเป็นสามเหรียญเนี่ย ดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนฮึกเหิมขึ้นเนาะมีกำลังใจขึ้นในการที่เรา จะก้าวต่อไปเนาะ ในชีวิตเราอะเนาะเวลาที่มีใครสักคนหนึ่งที่ มองเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็พร้อมที่จะนำโอกาสดีๆ ทั้งเรื่องการงานการเงินมาให้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากๆอยู่แล้วนะคะ สำหรับแม่หมอเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่ในแรนดอมถัดไปเนาะ วันนี้เสียงแม่หมอก็จะแหบๆหน่อยเนาะมันมีบางช่วง นะคะ ก็จะแบบวนๆเป็นๆอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ช่วงนี้เป็นๆหายๆนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้แม่หมอไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมี ความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตการทำงานนะคะในทุกๆวันวันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ